เดี๋ยวมาเดินตรงตลาดจตุจักรพลาซ่าก่อนนะครับ ตรงที่ขายสัตว์เลี้ยงเยอะๆนะฮะ ก็ จะมีโซนที่เคยโดนไฟไหม้ไปนะครับ กับ ตรงด้านในเนี่ยก็ยังยังค้าขายปกติอยู่นะครับ เดี๋ยว จะให้ดูนะครับ โซนไหนบ้างนะครับ ตรงอาคารตรงข้ามก็จะเป็นอาคารที่มีข่าวนะครับ ว่าไฟไหม้ไปนะครับ ซึ่งฝั่งตรงข้ามก็ยังค้าขายปกติ อุ้ยน้องแพะนะครับ อืม ใส่เสื้อด้วย ไม่ร้อนเหรอลูก <laughs> คนเดี๋ยวลองเดินไปดูด้านหน้านะครับ พอดีเข้ามาจากทางด้านตรง เอ่อ ตรงอาคารมิกนะฮะ ทะลุมา มันก็จะอยู่ช่วงกลางๆนะครับ นี่ฮะ อันนี้จะเป็นบริเวณที่ไฟไหม้ไปนะครับ แต่ก็ยังโซนอื่นๆ ส่วนใหญ่ก็ยัง เป็นโซนที่แบบ ยังค้าขายได้ปกตินะครับ ก็ไม่ได้เสียหายอะไร ก็มีนก ลองไปดูด้านหน้า ด้านฝั่งนู้นจะเป็นเหมือนตลาด เขาเรียกสมัยก่อนเรียกตลาดซันเดย์ เป็นตลาดขายปลา แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพวก อุปกรณ์อาหารต่างๆเนาะ โอ้เยอะ นี่ปลากัด ปลากัดแต่สมัยก่อนตอนเด็กๆชอบเลี้ยงมาก วันนี้ปลาทะเล โอ้นี่เนี่ยอโลวาน่าเนาะ เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ แปลก ปลา อ๋อ นี่ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ แต่ว่าเขาเก็บแล้ว มีนก หงส์หยก ร้องกันระงมเลย ตรงนี้สมัยก่อนตรงฟุตบาทนี่แบบแน่นเอียดเลยอะ แต่ตอนนี้ก็ ไม่ ไม่แน่นเท่าเดิมเหมือนจัดระเบียบมากขึ้นนะครับ อืม เต่าญี่ปุ่น ตรงนี้จะเป็นสมัยก่อนเรียกตลาดซันเดย์เนาะ จะเป็นขายปลาแบบขายส่งเป็นถุงๆขายทุกวันนะครับเหมือนเหมือนจะหยุดวันจันทร์มั้งไม่แน่ใจ จะอยู่ตรงข้ามกับพิพิธภัณฑ์เด็ก
เด็กๆรู้ เอาเลยครับเอาชุดไหนลูกเอาชุดก็ร้อยหนึ่ง
เป็นเอาว่า
ใหญ่ก็ร้อยห้าสิบ
สมัยก่อนชอบมากปลากัด ปลากัดแบบสวยงาม โอ้ตัวอะไรอ่ะ
มาเลยถามได้ครับ ตัวสองร้อยบาทครับพี่ อ่าเต่า
มีปลากระโห้ด้วย ตรงนี้จะเดินมาที่ตลาดปลาที่อยู่ตรงหน้าทางเข้า เจ เจ มอลล์ นะครับ โอ้ปลาคาร์ฟ ตัวละสิบบาทเองแต่ว่าขั้นต่ำต้องซื้อสี่ตัวนะครับ โตขึ้นมาหน่อยก็ตัวละร้อย ด้านในจะเป็นพวกอุปกรณ์เนาะ โอ้ตัวนี้หัวหัววุ้นเนาะตัวละร้อย อันนั้นเป็นอะไรโจตันไหมถ้าจำไม่ผิด โอ้ปลาสวยๆเยอะเลยนะ เดี๋ยวจะเดินทะลุไปตรงจตุจักรพลาซ่านะครับก็จะเป็นโซนสัตว์เลี้ยงที่เป็นแบบ พวกหมาพวกแมวอะไรเงี้ยครับ นี่น้องแมว shorthair เปล่า โอ้ปอมนะครับน่ารัก นี่ตัวอะไรอ่ะ โอ้แมวไทย โอ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยตัวนี้สวย มีมีแพะนะแพะ แพะ
ดีแล้วก็ตำให้พี่จ๋าปกติปลาไม่ตำให้นะ แล้วต้องดูหน้าคนไปขอตังค์ก่อน
โอ้แมวเปอร์เซีย ตัวนี้สามสีด้วย ตัวนี้น่ารัก เหมือนแกะเลย
ตัวผู้มีแล้ว
ปล่อยในบ้านแล้วก็เราใส่ตัวบ้านเรา
โอ้
เรานอนเราไม่อยู่บ้านแต่เราอยู่เราปล่อย
อ่า ตอนนี้กำลังจะเดินทะลุไปทางโซน เจ เจ พลาซ่านะครับ ที่ขาย สัตว์เลี้ยงพวกม้าพวกแมวแล้วก็พวกสัตว์ แปลกๆนะครับ ทางผ่านเนี่ยก็จะมีขายปลาทะเลอยู่นะครับ เดินมาโซนนี้แล้วนะครับ โซนที่ พวก เอ่อ จะเป็นสัตว์เลี้ยง แปลกๆนะครับ นี่จะเป็นพวกงู โอ้ เต่า แล้วก็งู โอ้ย งูสีสวยมาก งูแบบสีแปลกๆ สีมันเป็นอย่างนี้ได้ไงอ่ะ โอ้ ไม่น่าเชื่อว่าคนเลี้ยงงูเยอะมากเลยอ่ะ โอ้ นี่ อันนี้คืออะไร น่ารักเนาะ <laughs> เฮ้ย แมว แมวอียิปต์เหรอเนี่ย แมวไม่มีขน ตัวนี้จะเขาเรียกว่าโซน เอ่อ จตุจักรพลาซ่านะครับ จะเป็นโซนที่เป็นขายสัตว์เลี้ยง อืม นี่ก็จะเป็นพวกพิทบูล
หรือจะทักเฟซก็ได้ ทักแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะใช่ใช่ ชื่อเติ้ลค่ะพี่
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ถือว่ายังยังดีนะที่เหตุการณ์แบบ ตอนไฟไหม้เนี่ยมันไม่ได้ลุกลามแบบ ไปกว้างกว่านี้นะครับ เออยังไม่เกิดความเสียหายแบบประมาณหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงแบบ อ่าทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าหลายโซนเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงเยอะนะครับ โอ้เล่นกันสนุกสนานเลย <laughs> น้องนี่เหมือนแพนด้าเลย <laughs> คือเดินเลาะทั้งทั้งวันก็ยังไม่หมดนะเพราะว่าพื้นที่เขาเยอะมากโอ้น่ารักอ่ะ อืม เอ๊ะสมัยก่อนโซนนี้จะมีเลี้ยงหมาใหญ่ใหญ่ๆเดี๋ยวลองดูก่อน ว่าร้านเขาอยู่ตรงไหน อ๋อตรงนู้นเปล่า โอ้นี่ไง โอ้ร้านเนี้ยที่เขาเลี้ยงหมาตัวใหญ่ๆ โอ้โห ตัวใหญ่มาก กระต่ายกระต่ายยักษ์ โอ้แมวลายตัวนี้เหมือนเหมือนลายเสือเลย ตอนนี้เดินออกมาจากโซนสัตว์เลี้ยงนะครับในจตุจักรพลาซ่า เดี๋ยว ไปดูพวกนี้ดีกว่า พวกของแต่งบ้านแล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์นะครับที่นี่สวยที่นี่แบบ จะเป็นโซนแบบไม่คนไม่เยอะมากนะครับ ก็จะเป็นของแต่งบ้านแล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์สวยๆนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกงานศิลปะ นะครับ นี่ก็จะเป็นร้านดอกไม้แห้งนะครับ นี่จะเป็นพวก prop ต่างๆนะครับ โอ้กระเป๋าแบบนี้ก็มี พวกของแต่งบ้านที่นี่เยอะนะ มีทั้งเอ่อพวกเตียงของชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับ สำหรับใครที่ เอ่อมีทำงานเกี่ยวกับพวกดีไซน์เนาะหรือว่าพวกเรียนดีไซน์เดินมามัน คือมาเดินหาไอเดีย ได้นะครับ โซนนี้ก็จะแบบคนไม่เยอะเท่ากับโซน อ่าตรงสัตว์เลี้ยงนะครับ เป็นงานไม้สวยๆ อืม เดินทะลุออกมาก็จะเป็นถนนกำแพงเพชรนะครับ ก็ตรงข้ามก็จะเป็นตึกแดงที่ขายพวกของวินเทจนะ ตอนนี้รถก็ยังติดอยู่เลย ตั้งแต่ เข้ามานะ ตอนที่มาถึงก็อย่างเงี้ยเลยติดแบบอย่างเงี้ยเลยนะครับ อย่างเงี้ยเลย เป็นงานเฟอร์นิเจอร์สวยๆนะครับ มาเดินหาไอเดียได้นะครับ หรือว่าใครที่จะหาของตกแต่งก็แนะนำนะครับโซนนี้ มีทั้งของแบบ ทำแบบของเก่าๆนะครับ แล้วก็ เอ่อของ modern modern นะครับ
และโซน เจ เจ Plaza นะครับ จะเปิดทุกวันนะฮะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะฮะ ถึง สองทุ่ม แต่ส่วนใหญ่เย็นๆเนี่ย ร้านเขาก็เริ่มปิดแล้วล่ะครับ จะมีทั้งของตกแต่งบ้านนะครับ และโซนสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็แวะมาเที่ยวชมกันได้นะครับ